พามาดูวันที่ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์จาก XMlsolar กันครับว่าเราทำอะไรบ้าง งานนี้ลูกค้าติดสปอตไลท์หลายจุดครับ ผมเช็คสถานะที่ตัวโคมและตัวแผง ไฟสถานะชาร์จต้องขึ้นปกติทุกตัว
หน้างานอยู่นะครับ ตอนนี้บ้านนี้ก็จะติดเป็นสปอตไลท์นะครับส่องรอบตัวบ้านเนาะเพื่อเพิ่มความสว่างตอนกลางคืนครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงบริเวณบันไดเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณบันไดครับที่จะมาติดไฟโซลาร์เซลล์ตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ แทนตัวไฟหินตัวเดิมอันนี้ของลูกค้านะครับ ไม่สว่างแล้วนะครับ เราจะติดเป็นไฟสันบันไดแบบนี้นะครับส่องทั้งหมด 11 ขั้นนะครับ แสงจะออกไหลลงมาตรงกลาง แล้วก็ตามที่พักระหว่างขั้นบันไดนะครับ ผมก็จะติดเป็นไฟสันกำแพงสามเหลี่ยมให้นะครับ ไฟจะไหลออกมาตรงนี้ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ ทั้งสองฝั่ง เวลาเดินลงก็จะได้มีแสงสว่างระหว่างทางลง แล้วก็มีตามขั้นลงไปนะครับ ทั้งหมด 11 ขั้นครับ ตามนี้เลย ไฟตัวเก่าตัวนี้นะครับ ที่เริ่มชำรุดแล้วเดี๋ยวผมเอาออกให้ด้วยนะครับ รวมถึงไฟตัวนี้ครับ
อีกคำถามที่คนถามบ่อยมากครับ หันแผงไปทางไหนดี ไปดูคำตอบกัน
เวลาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในจุดโล่งแจ้งแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับหันไปทางทิศใต้ 15 องศาครับ คือทิศ south แบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้มาได้เลย 15 องศาจะเป็นทิศที่ประเทศไทยนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และได้รับแดดเยอะที่สุดครับผม
ใครอยากดูหน้างานติดตั้งแบบนี้อีกกดติดตามไว้เลย XMlsolar พามาดูวันที่ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์จาก XMlsolar กันครับว่าเราทำอะไรบ้าง งานนี้ลูกค้าติดสปอตไลท์หลายจุดครับ ผมเช็คสถานะที่ตัวโคมและตัวแผง ไฟสถานะชาร์จต้องขึ้นปกติทุกตัว
หน้างานอยู่นะครับ ตอนนี้บ้านนี้ก็จะติดเป็นสปอตไลท์นะครับส่องรอบตัวบ้านเนาะเพื่อเพิ่มความสว่างตอนกลางคืนครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงบริเวณบันไดเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณบันไดครับที่จะมาติดไฟโซลาร์เซลล์ตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ แทนตัวไฟหินตัวเดิมอันนี้ของลูกค้านะครับ ไม่สว่างแล้วนะครับ เราจะติดเป็นไฟสันบันไดแบบนี้นะครับส่องทั้งหมด 11 ขั้นนะครับ แสงจะออกไหลลงมาตรงกลาง แล้วก็ตามที่พักระหว่างขั้นบันไดนะครับ ผมก็จะติดเป็นไฟสันกำแพงสามเหลี่ยมให้นะครับ ไฟจะไหลออกมาตรงนี้ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ ทั้งสองฝั่ง เวลาเดินลงก็จะได้มีแสงสว่างระหว่างทางลง แล้วก็มีตามขั้นลงไปนะครับ ทั้งหมด 11 ขั้นครับ ตามนี้เลย ไฟตัวเก่าตัวนี้นะครับ ที่เริ่มชำรุดแล้วเดี๋ยวผมเอาออกให้ด้วยนะครับ รวมถึงไฟตัวนี้ครับ
อีกคำถามที่คนถามบ่อยมากครับ หันแผงไปทางไหนดี ไปดูคำตอบกัน
เวลาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในจุดโล่งแจ้งแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับหันไปทางทิศใต้ 15 องศาครับ คือทิศ south แบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้มาได้เลย 15 องศาจะเป็นทิศที่ประเทศไทยนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และได้รับแดดเยอะที่สุดครับผม
ใครอยากดูหน้างานติดตั้งแบบนี้อีกกดติดตามไว้เลย XMlsolar